สวัสดีทุกคนนะครับ ก็มาเล่นเกมหนอนนะ อี พี ยี่สิบห้า อืม ไป เล่นเลย ตัวใหญ่ๆหน่อย มา ตัวแดงนี่เหรอ อืม ได้เหมือนกัน อุ้ย จัดการแบบโอ้โห กินไม่ทัน นั่นไง อีสมน้ำหน้า อืม เริ่มรัดต่อ โอ้ย ตาย มา ตัวเขียว ฮือ ตาย ไอ้นั้นน่ะมาดัก หลายสีนั่นน่ะ ตาย แบบ โอ้โห โอ้ย อย่ามาแย่ง ได้ เมื่อกี้ทำท่าจะแย่งใช่ไหม เคเลย เดี๋ยวลองใช้ อ่า ลายธงดูนะ ธงสวิตแคนาดาอะไรพวกเนี้ย เออ สมน้ำหน้า ตายหมดเลย สีเหลือง เชิญกินไปเถอะ เออ ในที่สุดก็ตาย เออ รัดวงให้บีบเล็กๆเลย เกมที่ซื้อยากสุดก็น่าจะเป็นฉลามแล้วแหละทุกคน อืม ว่าจะอัดนะ แต่ว่านานเกินกว่าจะได้ตัวละครอ่ะ กว่าจะได้ตัวฉลาม อืม คลิปนี้ไม่มีเสียงรบกวน เออ ตาย ลำดับ โอ้ ยังสิบหกอยู่เลย รู้สึกว่ากินไปหลายตัวแล้วนะ โอ้โห ตายละ สมน้ำหน้า เออ มันเกือบดักเราแล้วไง แต่ว่าดีที่มันตายก่อน สม สีเหลือง โอ้โอ้โอ้ อืม เกือบชน เมื่อกี้จะเกือบชนไอ้นี้ใช่ไหม ได้ นั่น ไม่แทบไม่ต้องทำไรอะ ตัวเล็กแบบนี้ โอ้ อันดับหก มา เอาอีก มาด้วย อืม โอ้ ตายแบบหลายตัวเลย อันดับห้า อันดับห้า ตายสมแล้ว โอ้ ตายแล้วแบบพร้อมกันเลย อย่าดักนะ ตอนกลับหัวนี่แหละลำบาก โอ้โอ้ เฮ้ย เฉียดไอ้ฟ้านั่นไปเลยอ่ะ เดี๋ยวไปจัดการมัน รอก่อนนะ ทำให้เกือบตาย อู้อู้อู้สม ตายหมดแล้ว อืม อันดับสี่อยู่เลยอ่ะ อุ้ย ตายเลย อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วนะทุกคน เดี๋ยวเจอกัน อี พี ต่อไปนะ บ๊ายบาย